กิจกรรมในฐานที่ 3 นี้เต็มไปด้วยความสนุกสนานและการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริง โดยเด็กๆ ได้มีโอกาสสัมผัสและดมกลิ่นของวัตถุต่างๆ ที่ถูกจัดเตรียมไว้ทั้งดอกไม้สด ผลไม้หอม และเครื่องเทศหลากชนิด การที่เด็กๆ ได้มีส่วนร่วมในการสำรวจและใช้ประสาทสัมผัสทั้งสองนี้ช่วยให้พวกเขาได้พัฒนาทักษะการสังเกตและการเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว บรรยากาศของการเรียนรู้ในวันนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความตื่นเต้นเด็กๆ ทยอยเข้ามาแบ่งปันความคิดเห็นเกี่ยวกับกลิ่นที่ได้สัมผัส บ้างก็ประหลาดใจกับกลิ่นใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีโอกาสได้ลองมาก่อน คุณครูพัตราและคุณครูอุไรวรรณคอยแนะนำและสนับสนุนเด็กๆ ให้กล้าลองและคิดวิเคราะห์สิ่งที่พวกเขาได้สัมผัส กิจกรรมนี้ไม่เพียงแต่ช่วยให้เด็กๆ ได้ฝึกฝนทักษะทางประสาทสัมผัส แต่ยังเป็นการเสริมสร้างความมั่นใจในการแสดงความคิดเห็นและการสื่อสารอีกด้วย พวกเขาได้เรียนรู้ที่จะใช้คำพูดในการอธิบายสิ่งที่รู้สึกและได้กลิ่น ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่จะช่วยให้พวกเขาเติบโตขึ้นเป็นบุคคลที่มีความสามารถในการสื่อสารที่ดีในอนาคต